ให้มาสตอบ หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำดี
นี่
กระเทยก็ไม่มี
นี่ มึงขนาดคนแรกกันนะ
นี่กระเทยก็ไม่มี
นี่หมามึงเล่าอีเนี่ย กูเป็นเคยมันกินเป็นเคย
ไอ้นี่มาให้บอกครับของไทยหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำดี
นี่
กระเทยก็ไม่มีเอาเลยเนาะ
เอาแล้วโอ้ย
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทีมงานนักแสดงวันนี้
นี่
แสดงเสร็จ ค่าตัวเจ้าหรือไม่
เอา
เอาครับลงไทยเนี่ย
วันนี้มึงว่าเอากูเอา
เอาไหมเอาไหม แสดงเสร็จวันนี้
นี่
ค่าตัวเจ้าหรือไม่
เอา
มีจับ
เอา
เอา เดี๋ยวเอาดิ
เอาปฏิบัติมาทุกคน
คน
หมูเดี๋ยวเอาแต่ละคนเอาแต่ละคน
คน
ผู้ใดพร้อมออกมาตั้งหน้าเลย เดี๋ยวผู้ใดพร้อมออกมาตั้งหน้าผู้เจ้าก็ถอยหลังสัตว์ตัวเดี๋ยวไอ้เจ้าอุ๋งอิ๋งแหม เออ โตพร้อม ผู้ใดว่าวันนี้จะได้เงินจากเอา20 บาท เอาหางหมีแล้วไปแหย่หูหมูเอาหางหมูแล้วไปแหย่หูหมี หูหมีหูหมูดูให้ดีหูหมีหูหมู บ้าบ่ได้หรอกกูจะไปหาค่าตัวน้ำพ่อยิงโจอยู่มันนี่
เอาอีกรอบเลยจ้ะ
เอาหางหมีแล้วไปแหย่หูหมูเอาหางหมูแล้วไปแหย่หูหมีหูหมีหูหมูดูให้ดีหูหมีหูหมู บ้า
เอาหางหมูแล้วไป
เดี๋ยวเอาบอกว่า
เอาหางหมูแล้วไปอยู่หูหมี หางหมีก่อนลูกเอาหางหมี
เอาไปอยู่แถวฟ้าฟ้ามาเอาหัวไปหัวฟ้าฟ้ามาไป
มาเดี๋ยวไอ้ซอย
โอ้ยว่าไอ้
โอ้อย่าว่าอายเถอะเว้ย
แค่ว่าไอ้ผมกับพระเอกกับว่าเขา
มาช่วยกันเฮาสองคน คนละครึ่งค่ะ
มันใส่ไม่อย่าง
คนมามาเชียงเอามา
เดี๋ยวไอ้ทางนี่ต่อมึงของพระก็ถึงพ่อยันเพิ่นแสดงอภินิหารใช่มึงเตะ
การมึงว่าการหยัง
กันยัง
การหมายขาม
เอาเลยจ้ะจ้ะ
เอาหางหมีแล้วไปเหย่หูหมูเอามึงกล่องไปเลยละกู
มึงก็ไปกินน้ำเงี้ยว
เย่